สวัสดีครับซีนะครับจาก Thailand Pool Tables นะครับผม Clearance Sale วันนี้นะครับ จะพามาพบกับโต๊ะ Pingpong Outdoor นะครับ ชื่อรุ่นว่า Cornilleau PSG นะครับ หรือที่สาวกฟุตบอลรู้จักกันในทีม PSG นั่นเองครับผม สินค้าตัวนี้นะครับนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วนของโครงสร้างโต๊ะนะครับผม โครงสร้างของโต๊ะเนี่ยหน้า top เนี่ยทำจาก High Pressure Laminate นะครับหนา ห้ามิลลิเมตรนะครับผมหน้า top นะครับจะมีติดสติกเกอร์นะครับเป็นลายทีมฟุตบอล PSG นะครับผมอยู่ด้านตรงกลางโต๊ะเลยนะครับ โครงเฟรมนะครับทำจากอลูมิเนียมและสังกะสีนะครับหนา สี่สิบมิลลิเมตรนะครับมาพร้อมกับขานะครับที่ทำจากเรซินนะครับที่สามารถปรับระดับได้นะครับผมตัวนี้ จุดต่อมาครับจะเป็นล้อนะครับมีให้ทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวล้อมีตัวล็อกล้อแถมมาให้สองจุดนะครับผมรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่เน็ตไม่ได้เก็บลงไปนะครับผมเน็ตจะตั้งอยู่อย่างนี้เลยนะครับแม้แต่ตอนเก็บโต๊ะก็จะตั้งอยู่อย่างนี้ครับตัวโต๊ะนะครับแถมที่เก็บไม้ Pingpong มาให้ด้วยนะครับหนึ่งจุดนะครับอยู่ฝั่งนี้ ถัดมานะครับเราจะพาไปดูในส่วนของ defect โต๊ะนะครับผม ซึ่ง defect โต๊ะตัวนี้เกิดจากการขนส่งนะครับผมมีอยู่จุดเดียวให้เราได้เห็นเลยนะครับผมอยู่ที่เฟรมด้านฝั่งนี้ครับผม จะเป็นรอยนูนออกมานะครับผมที่จุดจุดนี้นะครับผม แค่รอยเดียวนะครับบนโต๊ะตัวนี้เลย คุณสมบัติรูปร่างหน้าตาต่างๆนะครับผมตัวเนี้ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการใช้งานกันขั้นแรกนะครับให้เราเดินมาปลดสลักที่ด้านบนนะครับผม ตัวโต๊ะจะมีสลักนะครับให้เรากดลงไปนะครับทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จับ ตัวหน้าท็อป พับขึ้นไปนะครับผมทำเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองฝั่ง เมื่อเก็บครบแล้วนะครับตัวโต๊ะก็จะเหลือพื้นที่ใช้งานเพียงเท่านี้ครับผมเช่นเดียวกันนะครับผมถ้าเราอยากจะใช้งานโต๊ะ Pingpong ตัวนี้นะครับเพียงแค่เราเดินไป กดสลักที่ด้านล่างครับผมจะมีสลักด้านล่างนะครับทำเช่นเดียวกันทั้งสองฝั่งนะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับ จากนั้น เราก็ นำหน้าท็อปลงมานะครับผม เท่านี้นะครับโต๊ะก็จะพร้อมใช้งานได้แล้วครับผม โต๊ะ Pingpong ตรงนี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นโต๊ะ defect นะครับ แต่รับประกันหน้า top สิบ ปีเต็มเหมือนเดิมนะครับผมโต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะ outdoor นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจโต๊ะ Pingpong Cornilleau PSG ตรงนี้นะครับผมแวะมาดูมาชมได้ที่บริษัท Thailand Pool Table นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ